สวัสดีครับผมวันนี้กลุ่มสายเลาะโซนนอกมุกดาหารแล้วครับผม เราก็มีทริปนะครับผมทริปงมหอยนะครับผมที่ชลประทานคำชีนะครับผม นี่ก็มากันสี่คันนะครับผม มียามาฮ่าฟินนะครับผมซ้อนสองนะครับผมมีลำโพงนะครับผม แล้วก็ อาร์ สิบห้า นะครับผมแล้วก็ CBR ห้าร้อย เอฟ นะครับผมแล้วก็ Scoopy i นะครับผม สะดวกแบบไหนเราก็ขี่แบบนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอ่างเก็บน้ำนะครับผมโอ้โหมันก็เยอะเกินครับผม ฝุ่นนะครับก็เยอะเกินครับผมตอนนี้เราก็ผ่านมาจะถึงที่หมายนะครับผม นี่ครับนี่เอามาถูกทางไหมบอกเลยแดดอย่างแดดครับผมเออหาร่มไม่เจอเลยครับผมโอ้โหแดดเปรี้ยงๆนะครับผมเราก็มาถึงนะครับผมสายเลาะวันนี้เลาะงมหอยครับผมทริปวันนี้นี่มีมีแต่ตัวตึงดูครับผมนี่เครื่องเสียงเราก็มีนะครับผมเราจะเบรกลงน้ำเลยครับผมเออ <laughs> รอชมผลงานกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทำเลก็ดีนะครับผมต่อนะครับต่อตอนนี้เราก็เริ่มทำการงมหาหอยนะครับผม เราเรามาดูผลงานกันนะครับผม
เยอะมากเลยนั่งแป๊บเดียวแหละเต็มมือแล้ว
เนี่ยหอยโขมหอยโขมโม
เยอะจริงๆพี่ นั่งเก็บอย่างนี้แป๊บเดียวนะได้แล้ว แค่เดินลงมาก็เห็นแล้วหอยนะเต็มอยู่
หาหอยโขม
โชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย เอ้ย
หอยโขมหอยโขม
โอ้โห
หอยขมครับหอยขมครับลูกใหญ่แล้ว
ดูครับนี่ ผลงานครับสายเลาะไม่ธรรมดาครับผม
ผมว่าไม่ต้องไหน
ไม่เคยเห็นหอยโขมใหญ่ขนาด
ผมว่า แผงไม่พอแล้วมั้งต้องกระสอบแล้วมั้ง
นี่
เยอะไม่เยอะมากเลยแค่จับก็ได้แล้ว
ใช่ลูบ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 หา
พอโดนน้ำก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
โอ้ใหญ่ครับผม
นั่งที่เดียวเลยได้เป็น จุดเป็นจุดเลย หอยครับหอย
หอย
หอยพามาหาหอยครับ
นี่ ง่ายจริงๆครับผม
หาง่ายมากเลย นั่งนั่งเฉยๆก็ได้
ก็บอกแล้ว
โว้
<laughs> มาที่กู
ทริปนี้ใครไม่มาพลาดนะครับผมบอกเลย
สนุกมาก
สนุกเย็น คุ้ม ไม่มีคำว่าพลาดนะครับผม
ไม่ได้หายากอย่าง
โอ้โห
ไม่ได้หายากอย่างที่คิด
ดู
จับลงงมทีเดียว
โอ้โห
อุดมสมบูรณ์มาก
อืม
นอนเล่นเลย นอนเก็บอย่างเงี้ย
ดูที่เดียวไม่ต้องไปไกล
ที่เดียวจบ มีดอกบัวด้วย
หนองเดียวจบ โอ้โห
มาแย่งอาหารไอ้มาแย่งที่ควายแล้วพี่
ทำอะไรครับทำอะไรกันครับ
ทำไมแต่งตัวเดิมๆแต่งตัวโทรมๆ ก็พี่คนทำงานน้อง ไม่ใช่ทำทรง
ต่อครับต่อนี่ผลงานเราครับผมวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปหนึ่ง
ดูครับ ดูผลงาน เยอะจัด
หมอซ่อมหนึ่ง
อือหือ เอายกโชว์หน่อยทิ้ง โชว์ผลงานหนะครับผมอือหือ ดูครับผมดู อือหือ นี่ก็เซียนตกปลานะครับผม แต่ผลสุดท้ายก็ต้องไปงมหอยด้วยกัน อันนั้นก็ทีมงานครับอันนั้นก็เมาน้ำท่อมไปแล้วหนึ่งครับผม ส่งลงเสียงเหลงครับกำลังขึ้นมาครับผม ดูว่าจะกินยังไงเยอะขนาดนี้ เมนูเราน่าจะเป็นนึ่งผัด หุงอุ่นต้นนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้เครื่อง
กินนมเข็มร้อยสองขวดอยู่วะ
เห็นแล้วคือโคตรซื้อเนาะ